สวัสดียามเช้านะครับ เวลาตอนนี้ เจ็ดโมงเช้าหน่อยๆนะครับ เช้าเลยนะครับ พระอาทิตย์กำลังทอแสงนะครับ อ่ะ มีประเด็นจะพูดคุยนิดหน่อยนะครับ ก็เกี่ยวกับไฟแล้วกันนะครับ ไฟป่านะครับ ช่วงนี้ อ่า ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดผมนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันนะครับ อ่า ถ้ายิ่งภาคเหนือนะครับ อย่างเชียงใหม่เนี่ย โอ้โห ก็ยิ่งกระทบกันใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟจากการจุดป่านะครับ จุดพื้นที่ เอ่อ การเกษตรนะครับ อย่างทางภาคเหนือนี่ก็มีการเผาป่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ทางบ้านผมก็เหมือนกันนะครับ ภูเขาแทบทุกลูกนะครับ โดนจุดไฟ โดนเผาไฟนะครับ พื้นที่การเกษตรอย่างไร่อ้อยนะครับ ก็เผานะครับ ถ้าทางภาคเหนือก็จะเป็นพื้นที่ เอ่อ ปลูกข้าวโพดนะครับ สัดส่วนใหญ่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งพม่าบ้าง ฝั่งลาวบ้างนะครับ เป็นการเผา และทีนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับ จะมาเล่าประเด็นเรื่องที่เขาว่าชิงเผาชิงเผากันนะครับ หรือว่าพวกจุดไฟป่า อาจจะมาจากหน่วยงานรัฐบ้างก็มีนะครับ มาจากชาวบ้านบ้างก็มีด้วยความเชื่อที่ยังเชื่อผิดๆกันอยู่นะครับ บางคนบอกว่าเผาไฟแล้วเนี่ย เผาป่าแล้วนะครับ เห็ดจะเกิดดี เห็ดเผาะจะเกิดดี หรือว่าผักหวานจะเกิดดีนะครับ ซึ่งตามความเป็นจริงเนี่ย ถึงคุณไม่จุดไฟเผาป่าเห็ดเผาะมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ ถึงฤดูกาลต้นไม้ต้นไหนมันเคยเกิด มันก็ไปหาได้นะครับ <coughs> ผักหวาน คุณไม่จุดไฟมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ไปรูดใบมันออกแหละนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าไฟไหม้เนี่ยผักหวานมันจะเกิดใหม่เยอะ จริงๆผมว่ามันเสียหายเยอะกว่าเกิดใหม่นะ แต่ประเด็นที่จะพูดจริงๆนะครับ ในวันนี้ก็เป็นความเชื่อผิดๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าการชิงเผา เผาไปเลยว่างั้น เผา ถ้าเผาปีนี้เนี่ย ไฟมันจะน้อยนะครับ เชื้อเพลิงน้อยนะครับ ถ้าไหม้ทุกปีเนี่ยเคยมีคนบอกผมนะครับ ถ้าไฟไหม้ทุกปีไฟจะไม่แรงนะครับ ถ้าสี่ปีห้า ห้าปีไหม้ทีนึงเนี่ยไฟมันจะไม่แรง เพราะว่าจะมีเศษวัสดุใบมงใบไม้ทับถมเยอะแยะนะครับ โอ้โห นี่เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะครับ ซึ่งไม่จริงนะครับ เสียทั้งหมดนะครับ ใบไม้ที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้านี้นะครับ เป็นใบไม้ที่ร่วงหล่นมาปีนี้นะครับ ของปีที่แล้วมันย่อยสลายไปหมดตั้งนานแล้วนะครับ ใบไม้นะครับ มีหลายคนยังคิดว่าใบไม้มันจะทับถม หนาๆ ถ้าไฟไหม้ทุกปีเนี่ย เชื้อเพลิงมันจะไม่แรงนะครับ แต่ สี่ปีห้าปีไหม้ทีหนึ่งโอ้โห ใบไม้จะทับถมหนาแล้วไหม้แรง ซึ่งจริงๆมันไม่จริงอย่างนั้นนะครับ ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดงดิบโซนนี้นะครับ ใบไม้ที่ร่วงหล่นมาแบบนี้นะครับ แต่ละปีของปีที่แล้วมันโดนย่อยสลาย ด้วยเชื้อราต่างๆ จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ สัตว์หน้าดินต่างๆนะครับ มันย่อยไปหมดแล้วนะครับ ที่สวนผมนะครับ ไม่มีของปีที่แล้ว โห คือแบบ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าอย่างอย่างนี้ก็น่าจะของปลายปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ของฤดูแล้งปีที่แล้วมันย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ ใบไม้มันหล่นกันปีต่อปีนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันสี่ห้าปีมันจะหนา <laughs> มากนะครับ งั้นมันท่วมโลกไปแล้วนะครับ เศษใบไม้ร่วงนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ากิ่งไม้ที่หล่นลงมาทับถมกันมันจะหนา มันก็ไม่หนาอะไรนะครับ เนี่ย กิ่งมงกิ่งไม้ เว้นแต่อย่างอย่างภูเขาบ้านผมเนี่ย มันจะมีนะสัก ยี่สิบสามสิบปี จะเจอครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าสิบกว่าปีจะเจอครั้งหนึ่งคือป่าที่เป็นป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่โซนไหนที่มันมีกอไผ่ที่ออกดอกแล้วตายเนี่ย หลังจากมันออกดอกไปได้สัก สามสี่ ปีนะครับ คือปีนี้มันออกดอก ปีนั้นมันก็ตายเลย พอ สามสี่ ปีไม้มันเริ่มผุพังลงมานะครับ กอมันก็จะโค่นนะครับ อย่างนั้นไฟมาเนี่ย ไฟก็จะแรงหน่อย เพราะมันจะไหม้กอพงกอไผ่นะครับ แต่ก็นานๆทีนะครับ ที่จะเจอแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าให้ว่าไอ้ใบไม้ที่หรือเศษกิ่งไม้ที่มันร่วงหล่นแต่ละปี ถ้าไฟไม่ไหม้เลยแล้วมันจะทับถมกันแล้วมันจะไหม้แรงเนี่ย โอ้นี่ไม่ใช่ประเด็นที่ <laughs> ที่เหมือนอย่างเขาว่าเลยนะครับ ก็เคยมีคนบอกผมนะ ประเด็นนี้แหละ ซึ่งผมก็อธิบายหลักเหตุหลักผลให้เขาฟัง แต่เขาจะเชื่อหรือเปล่าก็ก็เรื่องของเขานะครับ อย่างผมเนี่ยคนเดินป่าประจำนะครับ เข้าป่าประจำแล้วก็ป่าที่เห็นตรงนี้เป็นป่าปลูกด้วยนะครับ ป่าผมปลูกเนี่ยอายุสิบปี สิบปีเนี่ยเนี่ยไฟไม่เคยเข้าไม่เคยไหม้นะครับ แล้วกว่าต้นไม้จะโตได้แบบนี้ กว่าใบไม้จะร่วงหล่นทับถมกันแบบนี้ มันมีการตัดหญ้าแต่ละปีด้วยนะครับ กว่าไม้จะโตแบบนี้ตัดหญ้าทับถมลงไป ป่านนี้เศษวัสดุพวกนั้นนะมันท่วมหัวผมไปแล้วนะครับ ความสูง <laughs> ถ้าบอกว่า <laughs> ยิ่งไฟไม่เข้าเลย ยิ่งจะทับถมยิ่งเป็นเชื้อเพลิง ยิ่งไฟมายิ่งจะแรงเนี่ย โอ้โห เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ย มันจัดการกันเองได้อยู่แล้วนะครับ เชื้อไฟพวกนี้ถึงฤดูกาลมันก็ย่อยสลาย ยิ่งฤดูฝนนะครับ เป็นฤดูของมันนะครับ โห มันย่อยเร็วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไฟส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ มาจากมนุษย์นี่แหละจุดนะครับ ทางที่ดีปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ไอ้ที่บอกว่าไฟป่าเกิดจากไม้เสียดสีกันหรือฟ้าผ่าเนี่ย โอ้โห น้อยมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด มันไม่เหมือนต่างประเทศที่เป็น อ่า ฟ้าผ่าแบบแห้งๆนะครับ ของเรามันฟ้าผ่าในฤดูฝนซะส่วนใหญ่ น้อยนะครับ แต่ก็มีเคยเห็นนะครับ ฟ้าผ่าใส่ต้นไม้แล้วต้นไม้ไฟลุกนี่ก็มี แต่มันก็เป็นคนละฤดูกาลที่ไฟจะไหม้แบบ อ่า ได้นะครับ โดยสัดส่วนใหญ่มันเป็นฟ้าผ่าช่วงฝนนะครับ บ้านเรา ไอ้ไม้เสียดสีกันเป็นไฟเนี่ย โอ้โห ยิ่งยากมากนะครับ น้อย ผมว่าเปอร์เซ็นต์มีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมที่ไฟป่ามันเกิดจากแบบนั้นนะครับ บ้านเรามันมนุษย์จุดนี่แหละนะครับ คนจุดไฟนี่แหละ อาจจะตั้งใจจุดป่าเลยนะครับ อาจจะเป็นหน่วยงานของรัฐด้วยหรือเปล่าบางทีนะครับ อาจจะเป็นชาวบ้านด้วยบางทีนะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆกันไปนะครับ แต่เมื่อก่อนได้ข่าวว่า เอ่อ หน่วยงานนี่แหละนะครับ มีการชิงเผานะครับ อย่างที่ว่าไว้นะครับ ก็จะเป็นความเชื่อแบบผิดๆนะครับ เอ่อ ตัวผมเองนะครับ ก็เคยไป ไปรบอยู่แนวหน้าทางภาคเหนือนะครับ รบกับไฟนะครับ กับเพื่อน เมื่อก่อนเพื่อนทำงานอยู่โซนภาคเหนือก็ไป ไปเล่นกับเพื่อนไปช่วยเขานะครับ ไปทำช่วยเขาก็ โอ้ ก็เจอ <laughs> มาตรการชิงเผานี่แหละ <laughs> ซึ่งมันก็ทำให้เราตาสว่างอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ ก็ถอย ถอยร่นมาจากจุดนั้นมาสร้างป่าตัวเองดีกว่านะครับ แต่เมื่อก่อนเขาชิงเผาในลักษณะที่ว่าตรงที่ผมไปอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเพราะโดยเพราะเหตุผลว่าให้ไหม้ทุกปีแล้วมันจะไฟไม่ร้อนไม่แรงนะครับ แต่เขาบอกว่ามันไหม้มาประชิดเขตแล้วแหละนะครับ อ่า ดูแลเขตดูแลเนี่ย สามหมื่นกว่าไร่นะครับ เมื่อก่อน เราก็ทำแนวกันไฟในโซนของเรา เมื่อมันไหม้มายังไงก็เอาไม่อยู่แล้วเราไม่ได้ลงไป ไป ไปดับไฟหรือว่าไปทำแนวกันไฟนอกเขตนะครับ แล้วก็ดูแลพื้นที่แล้ว เมื่อมันไหม้มาประชิดแล้ว จะมาถึงเขตแล้ว แล้วก็เราก็จุดออกไปนะครับ ในระยะรัศมีมันเหลือสักร้อยเมตรยังไงก็มาถึงฝั่งเรานะครับ ก็จุด จุดไฟชิงเผาไหม้ออกไป แต่ แต่ไม่ได้มีว่าแบบชิงเผาแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนั้นนี่เคยมีเพื่อนหลายจุดก็เล่าให้ฟังอยู่ว่า อ่า เขามีการชิงเผานะ ชิงเผาก่อนตอนใบไม้ยังไม่ร่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขามีความเชื่อผิดๆกันตรงที่ว่ายิ่งหลายปีใบไม้จะทับถมเยอะ เชื้อไฟมันจะเยอะนะครับ สิ่งใดฝืนธรรมชาตินะครับ สิ่งนั้นไม่ควรนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาตินี่แหละนะครับ ไฟป่า ไฟไหม้จากน้ำมือคนไม่ได้ถือเป็น <laughs> ธรรมชาตินะครับ ด้านหลังที่เห็นเป็นฉากตรงนู้นเป็นภูเขานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็โซนเชิงเขาเขาก็ไปทำแนวกันไฟกันนะครับ หนึ่งคนจุดนะครับ โอ้โห ลำบากคนไม่รู้กี่คนนะครับ ทั้งเจ้าของสวนที่อยู่ติดภูเขา เจ้าของสวนอ้อยสวนยางก็โอ้โห จาละวันเลย ทำแนวกันไฟกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ประเด็นที่ว่า <laughs> ความเชื่อผิดๆที่คิดว่าถ้าไฟไหม้ทุกปีเนี่ยไฟมันจะไม่แรงเพราะเชื้อไฟมันน้อยนะครับ แต่ถ้าสี่ปีห้าปีไหม้ทีนึงเนี่ยโอ้โห เชื้อไฟมันจะเยอะงั้น เวลาไหม้มันจะกระทบป่าเยอะงั้น ความเชื่อที่ผิดนะครับ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ ใบไม้ที่จะเป็นเชื้อไฟโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันย่อยสลายของมันเองทุกปีนะครับ ปีต่อปีนะครับ เนี่ย มาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหม อ่า อันนี้ย่อยเกือบหมดแล้ว กลายเกือบจะกลายเป็นดินแล้วนะครับ ไอ้พวกเนี่ยของปีของปีนี้ เห็นไหม ของปีที่แล้วก็ย่อยเกือบหมดแล้ว อ่ะ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ